ส่วนอีกตัวนึงนะครับที่เคลื่อนไหวเฟี้ยวฟ้าวนิดนึงนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ชื่อว่า ONEE นะครับ นี่นะฮะ วันนะครับ ก็เมื่อวานมี robot เข้ามาเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้เป็นหุ้นแนะนำเมื่อวานตอนภาคบ่ายนี่นะ อ่า ใครที่ได้ฟังนะแดงเมื่อวานก็คงได้สนุกสนานเมามันกันนะ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ย แต่ต้องบอกว่าขึ้นมาแรงมากนะครับ คือเมื่อวานที่ที่เราเอาตัวนี้เข้ามา เพราะว่าใน Live for พี ซี เนี่ย ถ้าเพื่อนเล่นดูเนี่ย มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่า compare average มันเอาไว้สแกนหุ้นที่มี volume การซื้อขายเนี่ยกระชากกระชั้นเข้ามานะครับ เราสามารถเซตได้ว่าถ้ามันสูงกว่าค่าเฉลี่ยกี่วันเนี่ยให้มัน alert เข้ามานะครับ มัน alert ตัวนี้เข้ามาปุ๊บเราก็เข้าไปดูในมุมของแนวรับแนวต้าน ปรากฏว่าเมื่อวานตอนช่วงบ่าย มันทะลุแนวต้านแรกมาละ สี่บาทแปดสตางค์นะครับ แล้วก็จ่ออยู่ที่ประมาณสัก สี่บาทยี่สิบ อันนี้เป็นแนวที่สำคัญมาก ก็เลยมองว่าถ้ามันข้าม สี่บาทยี่สิบสอง ได้เนี่ย โอกาสเล่นต่อมีนะ เมื่อวานก็เล่นต่อทันทีภาคบ่าย แล้วก็ขึ้นไปทำไฮที่ สี่บาทสามสิบหก นะครับ ก็ถามว่าปิดดีไหม คำตอบว่ายังปิดดีนะ แนวต้านสุดท้ายของรอบนี้อยู่ที่ สี่สองแปด แต่ว่ามันปิดที่ อ่า สี่สามศูนย์ คือปิดเหนือมาหนึ่งช่อง ถือว่าใช้ได้นะครับ ซึ่งถ้ามองขึ้นไปไกลกว่านี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ย โอ้โห มีโอกาสเห็นแถวๆสักนี่นะฮะ สี่บาท สี่ สี่บาทแปดสิบสี่ ถึง ห้าบาท ก็ ก็มีลุ้นเหมือนกัน แต่ว่าใครที่มาฟังเช้านี้เนี่ย ผมว่าต้องยอมรับว่าพี่ๆเสียเปรียบกันพอสมควรนะ เพราะว่าหุ้นมันขึ้นมาแล้ว แต่ผมให้แนวแบบนี้ละกันว่า วันนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามันย่อนะครับ เรายอมให้มันย่อได้ถึง ประมาณนี้ฮะ นี่นะครับ คือถ้าย่อมาแล้วย่อไม่หลุด สี่บาทยี่สิบ เนี่ย ผมว่าแนวโน้มสวย กำลังเป็นหุ้นที่เปลี่ยนแนวโน้มละ ส่วนในมุมพื้นฐานถามว่ามันมีอะไรหรือเปล่านี่ฮะ เท่าที่เช็คดูนะเขาบอกว่าตอนนี้ ซีรีส์ต่างๆที่เขาผลิตออกมา มันเอาไปขายต่อในหลายๆแพลตฟอร์มได้ อ่า อย่างตัวที่ล่าสุดเพื่อนๆน่าจะได้ดูใช่ไหม แม่หยัว แม่หยัวได้ดูหรือยังนะครับ เดี๋ยวหยุดยาวใครว่างๆเราไปดูกันผมดูแล้วจบสนุกมากนะครับ ก็แสดงดีมากเลยนะ โดยน้องใหม่ดาวิกานะ โอ้โห ดี ผมว่าแต่ผม ผมชมนะ ซีรีส์เรื่องนี้อ่ะ คือทุกทีเนี่ยเวลาเราเห็นพวกซีรีส์หนังย้อนยุคอะไรต่างๆนะ พีเรียดอย่างนี้นะ คือเขาทำบทไม่ดีอ่ะ บทแบบฟังไม่รู้เรื่อง ฟังเป็นภาษาคนไม่ออกนึกออกไหม ทำให้เราไม่เข้าถึงบทบาทของตัวละครไง แต่ว่าเรื่องแม่หยัวเนี่ย ผมว่าเขาปรับโทนของ บทพูดมาให้เราฟังรู้เรื่องมากขึ้นน่ะ มันดูเป็นมนุษย์มากขึ้น แล้วตัวละครก็สามารถสื่อสารอะไรกับคนดูได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ของ เอ่อ แม่หยัวก็คือท้าวศรีสุดาจันทร์ไง คือแล้วเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กละ แต่เราก็ไม่เคยศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องเนี้ยทำให้เข้าใจประวัติศาสตร์ของท้าวศรีสุดาจันทร์ของอยุธยามากๆเลยนะ อันนี้หนุนใจให้ไปดู ซึ่งก็บอกว่าเรื่องเนี้ย เขาบอกว่า เอ่ ranking คือเรตติ้งดีมาก แล้วก็ดีทุกแพลตฟอร์มเลย เขาก็เชื่อว่าอันนี้จะเป็นหนึ่งในตัวที่ช่วยหนุนรายได้ในช่วงไตรมาสสี่ของ ONEE ด้วยนะ อ่า ก็ชื่นชมขอให้ผลิตละครดีๆมาให้ดูอีกนะ ชื่นชอบมาก นี่นี่นี่เห็นไหมพี่น่าจะเพนบอกดูจบเมื่อคืนค่ะ สนุกมากค่ะ เนาะ สนุกเนาะ ใช้ได้ ชื่นชมเลย ควรได้รางวัลเรื่องนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะ ชวนดูหนังไปเฉยเลยจรุนพันธ์ โอเค